ครับช่วงเกษตรวาไรตี้ในวันนี้นะครับถือว่าพบกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งใน
โอเค
อำเภอพุทธมณฑลนะครับแล้วก็ถือว่าในจังหวัดนครปฐมเนี่ยตอนนี้กำลังมีหลายแหล่งนะที่ปลูกอินทผลัมนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะเราอยู่กับท่านนายอำเภออยากจะให้ทุกท่านได้รู้จักนะครับสวัสดีครับท่านนายอำเภอครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับท่านนายอำเภอ
ค่ะก็ชื่อสลาลีวันทัพทวีนะคะในอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมค่ะ
ครับก็ได้ข่าวว่าท่านนายอำเภอได้รับรางวัลใหม่ๆมาด้วย
อ๋อไม่ใช่อะค่ะเป็นการคัดเลือกเฉยๆแต่ยังไม่ได้รางวัลอะไรค่ะค่ะ
คัดเลือก อ๋ออย่างใช่ไหมฮะของตัวแทนนครปฐม
คัดเลือก ใช่ค่ะของจังหวัดค่ะ
อ่า ชื่อรู้สึกว่าจะเป็นอะไรนะฮะรางวัลนายอำเภอแหวนเพชร
อ๋อของกรมการปกครองค่ะแต่แต่ต้องมีการตรวจประเมินอีกหลายครั้งค่ะ
อ๋อกรมการปกครอง ครับครับ
ก็ เอ่อก็ต้องขอบคุณจังหวัดนครปฐมที่ที่ให้โอกาส
ครับ
นะคะค่ะ
ก็วันนี้นี่จริงแล้วก็เรามาในงานนะเปิดตัวของอินทผลัมเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะใช่
อ่าคราวนี้ว่าท่านนายอำเภอคิดว่าจุดหนึ่งที่มาทำตรงนี้นะที่เจ้าของสวนมาทำเนี่ย คิดถูกแล้วใช่ไหม
เอ่อต้องเรียนเรียนอาจารย์ทราบเบื้องต้นนะคะคือพื้นที่มหาสวัสดิ์พื้นที่พุทธมณฑลเนี่ยจะเป็นพื้นที่กึ่งเมืองกึ่งชนบทซึ่งตำบลมหาสวัสดิ์เนี่ยเป็นตำบลพื้นที่เกษตรกรรมเป็นส่วนใหญ่
ครับ
แล้วก็เจ้าของสวนคือน้องนภาพรสุขสงวนเนี่ย เขาเป็นทายาทของเกษตรกรซึ่ง
อ๋อ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเด็กที่ที่มีแนวคิดที่ดีคือครอบครัวทำทำสวนส้มโอสวนผลไม้ตั้งแต่ก่อนน้ำท่วมปีห้าสี่แต่น้องคนนี้ไม่ได้เลือกอาชีพอื่น
ครับ ครับ
เลือกเรียนเกษตรหรือเกษตรกำแพงแสนแล้วกลับมาทำเกษตรที่บ้านแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าในพื้นที่จังหวัดนครปฐมเราจะเห็นว่ามีสวนอินทผลัมมากมายแต่ว่าที่นี่เป็นแห่งแรกของอำเภอพุทธมณฑลที่น้องน้องนภาพรนะคะมามามาทำสวนแห่งนี้นะคะก็คือเป็นสวนอินทผลัมแห่งแรกและแห่งเดียวในอำเภอพุทธมณฑล
ครับ ใช่ โอ้สุดยอดเลยแล้วก็ผมได้เห็นบรรยากาศแล้วที่นี่มีสวนผสมผสานดีมากเลย
ใช่ค่ะข้าง
คราวนี้ในเรื่องของสวนตรงนี้เราก็พอจะเห็นภาพแล้วแหละเดี๋ยวได้ให้ทีมงานของเราเนี่ยไปตระเวนดูสวนแล้วก็เอาภาพสวยๆมาฝากกับท่านผู้ชมด้วยแต่ว่าอยากจะเรื่องอย่างเงี้ยในอำเภอพุทธมณฑลถือว่าในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนี่ดังนะ
ค่ะ ค่ะ
มีที่ไหนที่น่าคืออย่างนี้ฮะแต่ถ้าเกิดว่า คนที่อยู่ในกรุงเทพอยากจะพักผ่อนสักวันเดียวแล้วกลับเลยเนี่ยผมเชื่อว่ามาที่อำเภอพุทธมณฑลเนี่ยดีมากเลย
ค่ะ
นะผมก็ลงลงพื้นที่และสัมผัสอยู่พอสมควรนะครับมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ค่ะ อำเภอพุทธมณฑลเนี่ยที่ติดตลาดและขึ้นชื่อหลายๆท่านคงได้ยินตลาดน้ำสารดินนะคะซึ่งก็วิถีชนบทเหมือนกันมีสวนป้าแจ๋วซึ่งเป็นสวนธรรมชาติที่นั่งเขาเรียกอีแตนซิ่งนะคะมีเรื่องของทางคลองโยงซึ่งคลองโยงตอนนี้ตลาดเริ่มเริ่มเริ่มมีการเข้าไปหาแล้วเพราะว่าจะมีคาเฟ่
ครับ ครับ
แถวตำบลคลองโยงแต่ตำบลมหาสวัสดิ์เนี่ยที่ดั้งเดิมคือสารดินมีตลาดน้ำสารดินมีสวนป้าแจ๋วมี ทางฟักข้าว
ฟักข้าวนะ
ฟักข้าวแล้วก็มีหลายๆส่วนตรงนี้แหละค่ะจะเป็นจุดใหม่ซึ่ง
กล้วยไม้กล้วยไม้เป็นไงบ้างตอนนี้
กล้วยไม้ตอนนี้ต้องบอกว่าเกษตรกรเนื่องจากว่าช่วงของแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า สวนกล้วยไม้ที่เขานำส่งออกเนี่ยเขาก็ต้องปรับตัว
อ๋อ
มาขายหน้าสวนถ้าอาจารย์ขับรถไปเลียบแถวคลองแถวริมถนนมหาสวัสดิ์เนี่ยจะมีชาวสวนเนี่ยเอากล้วยไม้มาวางขายเป็นผู้ค้าโดยตรงด้วยตัวเองก็เป็นการปรับเปลี่ยนชีวิตให้ให้เป็นไปตามนี้และส่วนเรื่องการท่องเที่ยวต้องเรียนว่าอำเภอพุทธมณฑลโชคดีว่าทั้งผู้บริหารท้องถิ่นท้องที่โดยเฉพาะในพื้นที่มหาสวัสดิ์ท่านนายกสุเทพเพ็งนเรนเป็นนายกอบตมหาสวัสดิ์
ครับ ครับ
ท่านก็ให้ความสำคัญเรื่องของการท่องเที่ยวมีการจัดรถนำเที่ยวแล้วก็ร่วมกับชุมชนอย่างจุดนี้ค่ะน่าจะเป็นจุดจุดใหม่ที่จะจะทำค่ะ
เห็นเห็นเมื่อ เห็นเมื่อกี้นั่งรถกันมาเลยจากที่นั่นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ จากตลาดน้ำสารดินเส้นทางท่องเที่ยวเราก็จะเพิ่มขึ้นแล้ว
ครับ เยี่ยมมากเลย
ต้องเรียนอาจารย์ว่าสวนอินทผลัมเนี่ยจะเปิดประมาณไม่เกินหนึ่งเดือนแต่ว่าในสวนของน้องนภาพรเนี่ยมีส้มโอ
ครับ
เออเดี๋ยวถ้าไม่ได้มีโอกาสนะคะลงเรือดูส้มโอส้มโอหนาแน่นมากค่ะในสวนเป็นส้มโอตามตามวิถีธรรมชาติค่ะ
ครับ ก็ถือว่า ผมก็เดินในพื้นที่เนี่ยก็มีสวนหลายๆสวนนะฮะที่ที่ที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะฮะท่านนายอำเภอมากๆเลยที่มาให้ข้อมูลในวันนี้แล้วก็ขอ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ให้ทุกท่านที่อยากจะมาชมสวนนะฮะเรียกว่าท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์หรือเชิงเชิงเกษตรเนี่ยที่นี่ไม่ผิดหวังครับมาเลยครับที่ อำเภอพุทธมณฑลถ้าเกิดใครบอกไม่รู้มาที่
ที่ว่าการอำเภอได้ค่ะ
อำเภอก็ได้นะ มาหาท่านนายอำเภอเลย
ได้ มาที่ว่าการอำเภอหรือที่องค์การบริหารส่วนตำบลมหาสวัสดิ์ได้นะคะขอฝากทุกท่านเลยว่าเป็นการให้กำลังใจเกษตรกรซึ่งต่อไปเนี่ยเราจะหาพื้นที่แบบนี้ยากมากนะคะก็อยากให้ให้กำลังใจเกษตรกรแล้วก็ได้ได้มีรายได้ทั่วถึงถึงประชาชนด้วยค่ะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอคนเก่งของเราครับสวัสดีครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ครับวันนี้นะฮะ เราก็อยากจะมอบหนังสือการเกษตรนะมีจากบริษัทกนกโปรดักต์นะครับซึ่งมีผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมนะฮะแล้วก็ใช้ในเรื่องของ การปรับระบบน้ำนะฮะก็ขอมอบหนังสือเล่มนี้ไว้ให้กับทางสวนด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ช่วยด้วยครับ
ครับขอบคุณครับ
เกษตรบันเทิงมาแล้ว